เผยข้อมูล Samsung Galaxy S23 Ultra จะใช้ Gorilla Glass Victus 2 กล้องมีกันสั่น OIS ดีขึ้น ก่อนหน้านี้ได้มีภาพดีไซน์และสีต่างๆ ของ Samsung Galaxy S23 Series เผยมาบ้างแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีสเปคของตัวท็อปอย่าง Galaxy S23 Ultra เผยมาเพิ่มเติมแล้วครับ โดยทาง MS Quider ได้โพสต์สเปค Galaxy S23 Ultra ที่เป็นส่วนเพิ่มเติมตามนี้ครับ ใช้กระจก Gorilla Glass Victus 2 กรอบอลูมิเนียม Armor Aluminum Frame ป้องกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน IP68 มีระบบกันสั่นไหวแบบ AI VDIS ทั้งหน้าและหลัง Optical Stabilizer ให้แรม DDR5 หรือ LPDDR5X กล้อง 200 ล้านพิกเซล รองรับระบบการสั่นแบบ OIS ที่มีพื้นที่กว้างขึ้น 2 เท่า มีกระจกป้องกันเลนส์แบบ Camera DX กล้องหลังมาพร้อมกับ AI IST รองรับฟีเจอร์ Super HDR ส่วนสเปคอื่นของ Galaxy S23 Ultra จะมีหน้าจอแสดงผลแบบ Dynamic AMOLED 2X ขนาด 6.8 นิ้ว ความละเอียด QHD+ รองรับค่า Refresh 1 ถึง 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Gen 2 ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 45 วัตต์ พร้อมมีกล้องหลังคมชัดสูงสุด 200 ล้านพิกเซลอีกด้วยครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ